นี่ครับวันนี้เราจะแกงอ่อมหนูนะครับเผาขนซะก่อนพี่น้อง ก่อไฟข้างนอก วันนี้หนูได้หนูมา2ตัวนะครับตัวหนึ่ง
ขี้แตก
มันธรรมดามันดอกนะ
ขี้แตกซ้ำ
หนูตู้เย็นวะขี้แตก
ให้ผู้ใส่มันสิเสียนะเขาก็ได้
เผาขนออกแล้วเราก็จะไปสับแกงอ่อมนะครับผม เป็นอาหารอีสานนะครับเป็นอาหารอีสานของแซ่บอีสานเฮา
หนูบ้านบ้านมวยหนูบ้านไม่หนูนา
หนูนาครับหนูนา
หนูบ้านแปลว่าหนูเลี้ยงเลยเนาะ
ไฟลุกดีขนาดแล้ว
โอ้ยมันไหมเบิดหั่นแหละยามแลง <laughs> ไหมมันแห้ง เอ้า
กี่โพดแล้วติ
แตกเลย มันเปียกกันนะมันละมันบ่อยากไหมขนมัน มันเป็นเปียกๆ
จุ่มน้ำวะหนูจุ่มน้ำ
ตัวนี้แห้งอยู่ตัวนั้นมันจะเปียก
เปียกกระท้อนออกเลย
เออพอได้อยู่
ครับเทคนิคการเผาหนูนะครับพี่น้อง
จะออกอยู่
ทำอย่างนี้นะครับ
ออกแล้วมันก็ฟูขึ้นมาก็เผาไหม
เกลี่ยขนออก
ขนมัน
เอาจนมันเหลือ
เหลือแต่โตแต่หนัง
เนื้อกับหนัง สับมานี่พี่น้อง หนูทองขาวครับหนูนาหนูนา เป็นอาหารนะครับเป็นอาหารนะครับ เป็นอาหาร
คั่วใส่ผักชีลาว ต้นหอม
แกงอ่อมครับพี่น้องผักชีลาวต้นหอม
ผักฮอนแฮดมันเคย
ผักอ่อนแห้งเด้ออยู่หันได้2ต้นในทางนั่นแหละทางรถ อยู่ทางนี้ก็มีหมดนะตัดหญ้าตัดขาดจุดเลย
คือบ่เก็บมาโหลดลูกลืมได้คันนี้บ่เก็บมา <laughs> ลืมได้ลืมเป็นได้หัวปึ๊บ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  ลืมได้คันเก็บมาใครกันใครอยู่ บ่ลืม นี่หันตายบ่
ใช่ มันแก่
ก็กล้วยแม่บอกให้ไป
จนออกดอก
ตัดไม้ผูกใส่นี่ไม้ไผ่ มันสิล่มก่อนนะมันแต่แก่เด้ แก่แล้วบ่
จะแก่แล้วเบิ่งมันอยู่มันนี่ก็ได้
มันสิล่มนะ
เผาหนูพี่น้องเผาหนูอาหารอีสาน อาหารป่านะครับ หนูนา ถ้าใครไม่ทานก็กราบขออภัยด้วยนะครับผม แต่คนอีสานผมเชื่อว่า 90% ทานครับ
บางคนบัดบ่กิน ตับมันก็มุนเบิด จะคือหมากัด บ่คือหยัง คือตอน คือตับมุน โอ้ บ่อยากเห็นหงส์ไฟเนาะ เป็นมัวๆ เนาะ
ไฟมันยังทันออก
คือปลาเค็ง คือเขา แกงอ่อมแล้ว ใส่อันนี้ข้าวคั่ว ตำแกงอ่อมตัวแบบ ตำใส่อันก้อยเนื้อเสือ
ตำเอาเหอะ เครื่องอันปั่นมันก็บ่เห็นใบพัดมัน
ฮะ
ใบพัดมัน
ใบพัดมันบ่
แม่น
เว้าอิหยังใบพัดมัน แม่ว่าสิเอาลงมาอยู่แต่พุ้น
ไปงาน
ติดกระตาขึ้นมาอยู่
หาใบพัดอันใดก็หาบ่เห็น
ว่าสิลงมามีแต่ลืมเนี่ยก็ได้ เออ บ่หลาย เพื่อใส่ผัก ก่อน มันบ่เปื่อย
เอามันบ่เปื่อยติ
มันบ่เปื่อยง่าย แน่
ติ
นานเปื่อย
มันติคือผักอื่น
เอาซี่นี่ใส่แล้วก็ปรุงโลดแล้ว ผักบัวมันหันอันนั้น มันไปปนกันละ ผักบัวใส่ก่อน ลำผักบัว ซี่นะมันสุกไว้ คือมันก็ผัก พวกผักขี้ส้ม ผักอัน ผักบัวนะ ผักมันหันนะ ใส่แล้วก็ถิ่มใส่กระป๋องเลย มันแข็งอยู่ อันมันเป็นดอกเด้อสะ ถ้ามันอยากได้ขมละให้มันเอาบีใส่ก็ได้ สิดบีใส่ เฮ็ดอันแทนผักกะเดาหั้นนะ ปลาแดก อัน โอ้ ดีๆ ปลาแดกขวด มันบ่อยากนัวปลาแดก
มันออกเค็ม
มันจาง กินฮอดมื้ออื่นพู้นแหล้วนี่มันหลาย
อืม
มันยกแล้วก็บ่มีดอกแล้วผักก็ได้ผักอันนี้มันแห้งยกลงบ่มีสิค่ะ ห่างจะเอาเกนะลูกเอ้ยก็สิตัดทิ้งนี่ ยำบ่ขาดแล้วเบิดกิน ตัดไปผักมันแล้วว่าหวานกกมันก็ยาว แข็ง
เสียดาย
เฮ้ย
ครับแกงอ่อมหนูเราเสร็จเรียบร้อยแล้วแซ่บๆใส่หยอดผักบัวพี่น้องเอ้ยเมนูวันนี้ อันนี้ก็เป็นแกงเขียดน้อยนะครับ ขัวแมงจีซอน
เดี๋ยวเอามาลิดเพื่อน
ปลาทอดอ่ะเออนี่เป็นแนวแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะเล่นสุดโกงให้ดูเดี๋ยวจะอัพตัว
ของแซ่บครับผม แกงอ่อมหนู นะ ใส่หยอดผักบัวหวาน อ้าว
<laughs>
อ่อมหนูแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อ
วันจันทร์พี่ก็ ไปนอนรอแม่อยู่ในใต้อาคารเด้อ
แล้วมีใครอยู่ไหม
ก็จะมีคุณครูที่พานักเรียนไปสอบนะ
หืม
หนูก็แม่จะเอาเสื่อไปให้หนูปูนอนรอ
นอนทำอะไร
นอนเล่น
เล่นอะไร นั่นน่ะเล่นอะไร
เล่นเกม
หืม
เกมจากไหน
แท็บเล็ต
หืม
เพราะว่ามันไม่มีซิมแท็บเล็ตไม่มี
ที่ไหน
อ่ะ
โรงเรียนอันนั้นนะ
ม่วงลาย
หรือว่าโรงเรียน
เราจะไปกับพ่อ
บ้านวัง
ไม่
ไปโรงเรียนกับพ่อเลย
อืม
อีกกี่วันถึงจะเข้าสนามรบเนี่ย
แซ่บ นะ2 วันลูก
สอบโอเน็ตแล้วเรียนสนามรบ
นักเรียนโรงเรียน
วันจันทร์ลูก
หน้าโหด
น่าโหดยังไงวะ
หน้าโหด
แซ่บนะพี่น้อง
โหดคิตตี้
ขมยอดสะเดาติ้วเลย
ไปเอานั่นเหรอลูก
หอมผักชีผักชีลาวที่ผมปลูกไว้
วันนี้พอวันนี้คือวันติวโอเน็ตวันสุดท้ายแล้วเหรอ
แล้วลูกทำได้ไหม
วันสุดท้ายก็วัน แล้ววันสุดท้ายแล้วก็ลงสนามเลย
หนูทำได้ไหม
น่าจะ
น่าจะได้อะอย่าว่าน่าจะลูกได้ เล่นดิ้งเล่นไล่เล่นสักยันต์
เวลาว่างนะ
ใหญ่จ้ะ
เวลาว่างก็อ่านหนังสือหรือเปล่าเวลาว่างไปซักลาย
อืม
อยู่นู่นยิ่งไม่มีหนังสือให้อ่าน
แซ่บพี่น้องเอ้ยขมขนาดครับ แกงอ่อมหนูอาหารอีสานของแซ่บครับ หากินยากครับผมเหมือนบ่อยากมือครับชาวบ้าน อันนี้มกเขียดหน่อย มกเขียดน้อย ใส่ไข่ ใส่บ่ ซื้อหนูต้องซื้อต้นน้อยๆไปสิอ๋อ มื้อนั้นซื้อมากินบ่ได้กระดูกมันแข็ง ตัวละ70 80 พุ่นใหญ่ๆนะเพิ่นขายมื้อนี้แพงขนาด คู่นี้50 บาท
แม่เอาน้ำเย็นผสมให้หน่อย เดี๋ยว
มันก็บ่แซ่บหรอกว่าพี่
อิ่มพี่น้องเอ้ยขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ นะครับอ่ะตบท้ายด้วยแมงกีซ้อนจังหน่อยนะ กีซ้อนขัวครับแซ่บๆ
กินน้ำเย็น
อืมอะไรก็จะ
มีแต่คนไอพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี่แหละครับ